Suzuki Swift นะครับ จี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมตัวรองท็อปนะ เลขไมล์ สามหมื่นสองพัน กิโลนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาอยู่กับแตงกันอีกแล้วนะครับ ผมแตงนะครับจาก channel แตงรถบ้านนั่นเองนะครับ วันนี้แตงอยู่กับ Suzuki Swift นะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ สองพันสิบเจ็ด คันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สีฟ้านะครับผม เดี๋ยววันนี้แตงจะมารีวิวให้ดูกันนะครับว่ารถคันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ น่าสนใจไหมน่าซื้อไหมนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ แตงฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แตงด้วยครับ ไปดูกันเลยครับผม ตอนนี้นะครับแตงอยู่กับ Suzuki Swift นะครับ โฉมนี้นะครับจะเป็นโฉมที่สองของ Suzuki Swift นะ เป็นตัวแรกนะครับที่เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นั่นเองนะครับ Suzuki Swift โฉมนี้จะมีทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับ หนึ่ง ครับ จี เอ ตัวเริ่มต้นนะครับ สอง จี แอล ตัวกลางครับ สาม จี แอล เอ็กซ์ ตัวท็อปนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นรุ่น จี แอล หรือตัวรองท็อปนั่นเองนะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมสีฟ้านะครับ รถคันนี้ประวัตินะครับผู้หญิงใช้มือเดียวนะครับ ไมล์วิ่งน้อยมาก คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวตังพามาดูด้านหน้าก่อนเลยครับว่ารถคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับรถ Suzuki Swift เนี่ยถ้าเป็นตัว จี แอล หรือ จี เอ ตัวเริ่มต้นเนี่ยครับจะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะ อันนี้ก็ไม่ได้มีไฟตัดหมอกนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ทุกอย่างคง standard นะครับ ไม่ได้ทำการตกแต่งเลยอะไรใดๆเลยนะครับ ผู้หญิงใช้มือเดียวนะครับ เดิมๆ สวยๆ กริบๆ แห้งๆ เลยนะครับ คันนี้ผม เดี๋ยวตั้งเปิดฝากระโปรงให้ดูกันนะครับว่าในห้องเครื่องเป็นยังไงบ้าง ดูเลยครับครับ สำหรับรถยนต์ Suzuki นะครับ Suzuki เนี่ยใช้เครื่องนะครับชื่อว่ารหัส เค สิบสอง บี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับผม เก้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับ เครื่องตัวนี้นะครับผมดูแลรักษาง่ายนะครับ เพราะว่ายังใช้จนถึง Suzuki Swift Gen ปัจจุบันเลยนะสำหรับรถคันนี้ครับทุกอย่างครับ standard เดิมๆหมดเลยนะครับ เดี๋ยวตั้งพามาดูนะครับ ดูจากตรงน็อตนะครับ ตัวน็อตด้านหน้าเนี่ยนะครับไม่เคยมีการแกะมาก่อนเลยนะคันนี้นะครับสวยกริบเลยรถไม่เคยโดนชนแน่นอนกล้ารับประกันกล้าท้าให้ตรวจสอบเลยครับน็อตนะครับไม่เคยมีการทำสีครับทุกจุดนะครับนี่สามด้านนะครับสามจุดด้านหน้านะครับคานนะครับน็อตทุกอันไม่เคยมีรอยแกะนะครับผมรวมไปถึงด้านข้างนี้ข้างซ้ายของรถนะครับ ก็สวยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่เคยมีการแกะทำสีนะครับ ทุกชิ้นเลยคันนี้รถเดิมๆเลยนะครับผม เวลาเลือกซื้อรถมือสองนะครับเราควรดูตามรอยพวกนี้ครับตามรอยว่ารถเคยมีการแกะนะครับมีทำสีหรือเปล่านะครับ อย่างคันนี้สบายใจได้เลยนะครับ ว่ารถไม่เคยมีการแกะทำสีเลยรถเดิมๆนะครับไม่ชนหนักแน่นอนซื้อไปสบายใจหายห่วงครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อครับ สำหรับด้านข้างของรถ Suzuki Swift นะครับรุ่นนี้รุ่นย่อย จี แอล เนี่ยจะยังเป็นล้อกระทะนะครับ อันนี้ก็เป็นล้อกระทะเดิมๆเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยออกจากโชว์รูมเลยนะครับ ไม่ได้ทำการ modify ใดๆเลยนะครับผม ขนาดหน้ายางนะครับจะเป็น หนึ่งเจ็ดห้าครับหกสิบห้า อาร์ สิบห้า นะครับ อันนี้ก็เป็นล้อกระทะแต่เป็นขอบ สิบห้า นิ้วนะครับผม ขอบ สิบห้า นิ้วก็เป็นไซส์มาตรฐานหายางง่ายนะครับผม อันนี้คือจุดเด่นของล้อขอบ สิบห้า นะครับผม อีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวที่แก้มนะครับ ต้องเป็นรุ่น จี แอล เอ็กซ์ ตัวท็อปนะถึงจะเป็นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนั่นเอง สังเกตว่าตัวไหนตัวท็อปไม่ท็อปดูตรงนี้ก็ได้นะครับผม กุญแจครับสำหรับรุ่น Suzuki Swift จี แอล เนี่ยจะเป็นกุญแจรีโมทแล้วนะครับ รีโมทแบบ เขาเรียก keyless entry นะครับ ถ้าเรามีกุญแจครับเราไม่จำเป็นต้องกดจากรีโมทก็ได้ครับ เราเดินมากดจากปุ่มข้างประตูนี้ก็ได้ครับ ถ้าเราเป็นเจ้าของรถนะครับ เราเดินมากดที่รถหนึ่งครั้งนะครับ ประตูจะเปิดได้นะครับ หรือถ้าเกิดประตูเปิดอยู่นะครับ เราปิดเข้าไปนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งครับ ก็จะกลายเป็นล็อกนั่นเองครับผม อันนี้มีให้ตั้งแต่ตัวกลางแล้วนะ ตัว จี แอล ตัวนี้ครับผม ครับ สำหรับคันนี้นะครับ สิ่งที่ติดเพิ่มขึ้นมานะครับ จากรถ standard ทั่วไปคือสปอยเลอร์หลังนะครับ เพิ่มความสวยงามนั่นเองนะครับผมสองครับ รถคันนี้นะครับ มีทำการติดตั้งเพิ่มนะครับ เป็นกล้องมองหลังนะครับ ตัวกล้องมองหลังเนี่ย เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ มันก็จะภาพขึ้นที่หน้าจอ เดี๋ยวคันนี้ด้านในจะมีจอ Android ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวตังพาไปดูนะครับผม จุดต่อมาครับ เวลาเราเปิดฝากระโปรงนะครับสำหรับรถ Suzuki Swift เนี่ย เปิดมาปุ๊บนะครับ เราจะเจอกับช่องเก็บสัมภาระด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็คันนี้ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเจ้าของเดิมเนี่ยเขาติดเป็นกล้องบันทึกด้านหน้าและด้านหลังไว้ด้วยนะครับ บันทึกภาพเหตุการณ์นะครับ เวลานะครับเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเถียงกันใครผิดใครถูก เพราะมีกล้องเนี่ยอุ่นใจกว่าครับผม แต่งว่าดีครับ สำหรับเบาะแถวหลังของ Suzuki Swift นะครับ สามารถพับได้นะ ถ้าเกิดเราต้องการจะเก็บของหรือเพิ่มสัมภาระเพิ่มพื้นที่ด้านหลังนะครับ วิธีการพับเบาะของผู้โดยสารตอนหลังนะครับ จะต้องถอดตรงแผ่นบังสัมภาระตัวนี้ออกก่อนครับ เราตบกระดกขึ้นได้เลยนะครับผมเพื่อยกออกนะครับผมตัวเบาะเนี่ยครับด้านข้างเนี่ยจะมีเป็นหูนะครับ เป็นหูเชือกนะครับ อยู่ทั้งสองด้านนะครับ ตัวเบาะแบ่งออกเป็นนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบ สี่สิบ นั่นเอง เราสามารถเลือกพับตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการจะเก็บของชิ้นเล็ก หรือถ้าเกิดต้องการเก็บของชิ้นใหญ่เนี่ย เราสามารถพับลงไปได้ทั้งคู่เลย แบบนี้นั่นเองครับ ตอนนี้นะครับแตงอยู่ในห้องโดยสารของรถยนต์ Suzuki Swift คันนี้แล้วนะครับ Suzuki Swift นะครับดูภายนอกเหมือนจะเล็กนะครับ แต่พอเรามานั่งในห้องโดยสารเนี่ยกว้างพอสมควรเลยนะครับ เข่าแตงเนี่ยยังเหลือเยอะนะครับ ไม่ได้ชนนะครับ แล้วก็พื้นที่วางขาเนี่ยครับสามารถนั่งได้อย่างสบายเลยนะครับผม สำหรับกล่องเก็บของด้านหน้าเนี่ยก็มีความกว้างเช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถใส่ซองเครื่องมือหรือซองเอกสารต่างๆคู่มือต่างๆนะครับใส่ไว้นี้ได้เลยนะครับเหลือพื้นที่ได้พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็แถมยังมีเป็นด้านบนนี้ครับทำเป็นช่องนะครับสำหรับวางของกระจุกกระจิกพวกมือถืออะไรวางได้ ออกแบบมาได้เป็นอย่างดีเลยครับผม สำหรับฝั่งคนขับนะครับของรถ Suzuki Swift นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล คันนี้นะนะครับเดี๋ยวตังเริ่มให้เลยนะครับว่ารถมีอะไรอยู่บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อันนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนมานะครับ ไม่เป็นของเดิมแต่ว่าเปลี่ยนแล้วดีขึ้น ใช้งานได้ดีขึ้นนั่นเองคือจอ Android นั่นเองนะครับ จอ Android นะครับลูกเล่นของมันสามารถ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะครับหรือว่าจะเปิดภาพนะครับจากต่างๆ แหล่งต่างๆ เช่น เบราว์เซอร์นะครับ เช่นเราเข้าพิมพ์ YouTube นะครับ ก็สามารถโชว์ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะครับ ขอเพียงแค่เราแชร์ hotspot ให้มันนะครับสำหรับตัวจอ Android นะครับผม จุดต่อมานะครับ คันนี้ที่ติดตั้งเพิ่มนะครับ จะเป็นกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนั่นเองนะครับโชว์อยู่ในจอแสดงภาพด้านหน้าตรงกระจกตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับผมอีกจุดหนึ่งนะครับจุดที่เท้าแขน อันนี้ก็ไม่ใช่ของเดิมติดรถนะครับ แต่ว่าติดเพิ่มมา เวลาเราขับครับเราสามารถวางแขนได้นะครับ ลดอาการเมื่อยล้าได้นะ เวลาต้องขับรถไกลๆนะครับผมใช้ดีมากเลยครับตัวนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเป็นด้านขวานะครับ ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นนะครับปุ่มสตาร์ทนะครับ จะอยู่ทางด้านขวามือของรถนะครับ อยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับผมแบบนี้นะครับ รถคันนี้ครับ วิ่งไปน้อยมากเลยนะครับ เดี๋ยวแตงพามาดูเลขไมล์นะครับ รถคันนี้วิ่งไปน้อยมาก รถคันนี้เพิ่งจะขับมาเพียง สามหมื่น สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลนะครับ คันนี้ไมล์แท้แน่นอนเช็คศูนย์ได้เลยนะ คันนี้ยังเช็คศูนย์อยู่ตลอดเลยนะครับ คันนี้นะครับวิ่งน้อยมากเลยครับ เจ้าของเดิมอ่ะใช้แค่ขับจากบ้านนะครับไปรับไปส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ สี่ ปีเพิ่งจะวิ่งไปแค่ สามหมื่นสองพัน กิโลเองครับผม ตอนนี้นะครับเรากำลังทดลองขับนะครับรถ Suzuki Swift นะครับผมเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับ Swift Eco Car นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้แตงจะพามาลองอัตราเร่งกันนะครับ แล้วก็จะบอก feeling การขับขี่นะครับว่ารถรุ่นนี้ขับขี่เป็นยังไงนะครับ ความรู้สึกเนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวแตงจะลอง test อัตราเร่งให้ดูด้วยนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ครับเราขับกันอยู่ที่ถนนบางนาตราดนะ ความเร็วตอนนี้แตงใช้อยู่ความเร็วมา สี่สิบ เดี๋ยวแตงจะเร่งจาก สี่สิบ ไปถึง หนึ่งร้อย ให้ดูนะครับว่ามันอืดมากเกินไปไหมครับสำหรับการใช้ในเมือง หรือว่าความเร็วกำลังพอดี เดี๋ยวแตงมาลอง test ให้ดูไปดูกันเลยครับ เอานะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวแตงลองกดดูเลยนะครับ เอาไปครับ โอเคครับ ตอนนี้ความเร็วถึง หนึ่งร้อย แล้วนะครับผม สำหรับ feeling การขับขี่นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้อืดมากนะครับสำหรับรถกลุ่มรถ Eco Car นะ ต้องเน้นก่อนว่าสำหรับรถ Eco Car ครับ Suzuki Swift เนี่ยครับ ลักษณะการขับขี่ถ้าถามแตงอ่ะ ช่วงล่างเนี่ย แตงว่ามันเป็นรถที่ขับดีมากเลยนะ ช่วงล่างไว้ใจได้มากๆนะครับ ในเกรดของรถของเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับผม ช่วงล่างเนี่ย แตงว่ามันไม่ได้แข็งนะครับออกแต่มันก็ไม่ได้นุ่มครับ มันค่อนข้างจะ firm นะครับ ไม่ย้วยครับ อันนี้กล้ายืนยันเลยว่าไม่ย้วยจากที่ลองขับดูนะครับผม แต่ถ้าเรื่องอัตราเร่งเนี่ย แตงว่ามันอาจจะไม่ได้แรงนักนะครับ ถ้าเทียบกับในกลุ่มรถอย่างเช่นสมัยปัจจุบันเช่น City Turbo นะครับผม หรือ Almera Turbo นะครับ แต่มันก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับ Suzuki Swift นะครับ ก็จุดเด่นของมันอีกจุดหนึ่งคือความประหยัดนะครับผม จากที่เราลองขับกันดูเนี่ยครับ แตงลองกด trip A ดูอะเฉลี่ยนะครับว่าเราซัดๆขับกันเล่นๆแบบนี้ มันยังอยู่ได้ถึงประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ซึ่งสำหรับท่านไหนนะครับที่เท้าไม่หนักเนี่ยมันอาจจะได้มากเพิ่มขึ้นไปถึงแม้จะขับในเมืองได้จนถึงประมาณ สิบแปด กิโลลิตรเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดวิ่งนอกเมืองเนี่ยสามารถทำได้ ยี่สิบ กิโลลิตรตามที่กฎ Eco Car เขาเคลมไว้ได้เลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ สวยถูกใจไหมครับสำหรับรถยนต์ Suzuki Swift คันนี้นะครับ รถคันนี้ใหม่มากนะครับ น้องๆป้ายแดงเลยนะครับผม ถ้าสนใจอ่ะทักหาแตงได้เลยครับ แตงยินดีดูแลนะครับ เดี๋ยวแตงขออนุญาตสรุปเกี่ยวกับรถคันนี้ให้ฟังนะครับ คันนี้เป็นรถ Suzuki Swift นะครับ จี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมตัวรองท็อปนะ เลขไมล์ สามหมื่นสองพัน กิโลนะครับ คันนี้นะครับแตงขออนุญาตตั้งราคาขายที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีประกันนะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ ฟรีค่าโอน ฟรีทุกอย่างเลยนะครับ มาแต่ตัวได้เลยนะครับ ผมออกรถใช้เงินศูนย์บาทได้เลยนะครับผมสำหรับรถรุ่นนี้นะครับผม ช่องทางการติดต่อแตงนะครับผมแตงฝาก channel ไว้ด้วยครับ channel รถบ้านคุณแตงนะครับผมเดี๋ยวแตงขึ้นให้ด้านล่างนะครับ ชื่อตามนี้เลยฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับสองครับเบอร์โทรติดต่อแตงนะครับ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ครับ เก้า แปด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทักมาหาแตงได้เลยครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับที่ A N V A จุด S นะครับ Line ไอ ดี แตงนะ T A N V A จุด S นะครับขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับผม สำหรับลูกค้าที่ครับที่สนใจนะครับสามารถทักมาถามได้เลยครับออกได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะทำพนักงานบริษัท หรือเจ้าของกิจการหรือทำอาชีพใดๆนะครับทักมาปรึกษากันก่อนนะครับแตงยินดีให้คำปรึกษานะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าที่มองจะซื้อรถเป็นเงินสดนะครับทักมาบอกกันได้นะครับยินดีมีราคาพิเศษให้แน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้แตงขอตัวไปก่อนครับคลิปหน้าแตงจะเอารถรุ่นไหนนะครับมารีวิวให้ชมกันอีกนะครับคอยฝากติดตามกันด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ